สวัสดีค่ะนักศึกษา คลิปนี้เราจะมาเรียนกันที่วิชาการบัญชีการเงินนะคะ เราจะมาเรียนกันที่หน่วยที่ 6 หน่วยที่ 6 การปิดบัญชีเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 หัวข้อนะคะ หัวข้อที่ 1 ความหมายของการปิดบัญชี หัวข้อที่ 2 การปิดบัญชีของกิจการให้บริการ หัวข้อที่ 3 การปิดบัญชีของกิจการซื้อขายสินค้า หัวข้อที่ 4 การปิดบัญชีถาวรหรือบัญชีแท้ในบัญชีแยกประเภท และหัวข้อที่ 5 งบทดลองหลังปิดบัญชีค่ะ หัวข้อที่ 1 นะคะ ความหมายของการปิดบัญชี การปิดบัญชีหมายถึงการโอนปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายของกิจการสำหรับระยะเวลาบัญชีรอบใดรอบหนึ่งเท่านั้น เพื่อเปรียบเทียบรายได้และค่าใช้จ่ายเพื่อคำนวณหาผลดำเนินการตามข้อสมมติฐานของการบัญชีค่ะ บัญชีชั่วคราวก็คือบัญชีรายได้และค่าใช้จ่าย ถือเป็นบัญชีที่เปิดขึ้นชั่วคราวเพื่อสะสมรายได้และค่าใช้จ่ายของกิจการในแต่ละรอบระยะเวลาบัญชี เมื่อต้องการปิดบัญชีจะโอนบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายไปไว้ในบัญชีที่เปิดขึ้นมาใหม่ก็คือบัญชีกำไรขาดทุนนั่นเองนะคะ เพื่อให้ยอดคงเหลือของบัญชีเหล่านั้นมีค่าเท่ากับ 0 และจะไม่มีผลคงค้างถูกยกไปในงวดถัดไป นอกจากนี้บัญชีถอนใช้ส่วนตัวยังถือเป็นบัญชีชั่วคราว จะต้องโอนปิดไว้ในบัญชีทุนเพื่อไม่ให้มียอดคงเหลือยกไปเช่นกันค่ะ การปิดบัญชีถาวรหรือปิดบัญชีแท้ก็คือ บัญชีสินทรัพย์ หนี้สิน และบัญชีส่วนของเจ้าของ ถือเป็นบัญชีถาวรหรือบัญชีแท้ โดยบัญชีถาวรหรือบัญชีแท้จะไม่ถูกปิดเมื่อสิ้นงวดบัญชี แต่จะมียอดคงเหลือยกไปในงวดถัดไป และบัญชีประเภทนี้จะมีการสะสมยอดไปทุกๆปี ตั้งแต่เริ่มกิจการจนกว่าจะเลิกกิจการ และจะแสดงรายได้ในงบแสดงฐานะการเงินก็คืองบดุลนั่นเองนะคะ หัวข้อที่ 2 นะคะ การปิดบัญชีของกิจการให้บริการ การปิดบัญชีของกิจการให้บริการจะปิดบัญชีในสมุดรายวันทั่วไป โดยปิดบัญชีชั่วคราวเพื่อให้ยอดคงเหลือของบัญชีเหล่านั้นมีค่าเท่ากับ 0 ซึ่งข้อมูลตัวเลขที่ใช้สำหรับการปิดบัญชีจะมาจากยอดคงเหลือของบัญชีแยกประเภท หรือถ้ากิจการมีการจัดทำกระดาษทำการให้ใช้ข้อมูลตัวเลขจากช่องงบกำไรขาดทุนได้เลย การปิดบัญชีในสมุดรายวันของธุรกิจบริการจะมีกันอยู่ 4 ขั้นตอนดังนี้นะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนในการปิดบัญชีนะคะ การบันทึกรายการ ขั้นตอนที่ 1 โอนปิดบัญชีรายได้ต่างๆ ที่มียอดทางด้านเครดิต ในบัญชีแยกประเภท หรือช่องงบกำไรขาดทุนของกระดาษทำการเข้าบัญชีทุน นั่นก็คือรายได้นะคะที่อยู่ทางด้านเครดิต เราก็ปิดเขาโดยการเอาไว้ด้านเดบิตนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเครดิตด้วยกำไรขาดทุนตามที่โจทย์บอกว่าเข้าบัญชีกำไรขาดทุนค่ะขั้นที่ 2 โอนปิดบัญชีค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่มียอดทางด้านเดบิต ในบัญชีแยกประเภท หรือช่องงบกำไรขาดทุนของกระดาษทำการเข้าบัญชีทุนนะคะ ก็ปกติค่าใช้จ่ายด้านเดบิต โจทย์บอกว่าด้านเดบิต แล้วก็ให้เราปิดบัญชีโดยเอาไปไว้กำไรขาดทุนนะคะ เราก็ย้ายเขามาไว้เครดิต ค่าใช้จ่ายต่างๆ แล้วก็เดบิตด้วยกำไรขาดทุนนะคะ ขั้นที่ 3 โอนปิดบัญชีกำไรขาดทุนเข้าบัญชีทุน 3.1 นะคะ กรณีที่มีผลกำไรรายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย เราจะเดบิตกำไรขาดทุน แล้วก็เครดิตทุน นั่นก็คือรายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายหมายถึงเรามีรายได้มาก เท่ากับเรามีกำไร มีกำไรก็ทุนเพิ่มทางด้านเครดิต เราก็เอาทุนมาไว้เครดิต แล้วก็เดบิตด้วยกำไรขาดทุนนะคะ ตามที่โจทย์บอกเข้าบัญชีกำไรขาดทุน นี่ค่ะ กรณีที่ 2 ขาดทุน นั่นหมายถึงว่าค่าใช้จ่ายมากกว่า ค่าใช้จ่ายมากกว่าทำให้ทุนเราลด เพราะว่าเราขาดทุนนะคะ แล้วก็เดบิตด้วยบัญชีทุน เครดิตด้วยกำไรขาดทุนค่ะ ขั้นตอนที่ 4 โอนปิดบัญชีถอนใช้ส่วนตัวเข้าบัญชีทุน บัญชีถอนใช้ส่วนตัวทำให้ทุนลดลง ก็เดบิตทุน เครดิตถอนใช้ส่วนตัวเลยค่ะ อันนี้ก็จะ 4 ขั้นตอนนะคะในการปิดบัญชีเข้าบัญชีกำไรขาดทุนนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างการโอนปิดรายได้เข้าบัญชีกำไรขาดทุนนะคะ อันนี้จะเป็นตามขั้นตอนที่1เนาะ เมื่อกี้ที่เราอธิบายกันไปก็จะเป็นตัวอย่างสมมุติให้รายได้ค่าซ่อมแซมมีจำนวน 4,000 บาท บันทึกรายการปิดบัญชีในสมุดรายวันดังนี้นะคะ ก็ 31 ธันวาก็คือสิ้นปีนะคะ เราจะเดบิตรายได้ นี่นะคะ เดบิตรายได้ค่าซ่อมแซมจำนวน 4,000 บาท อันนี้ก็ตามนี้นะคะ นี่เดบิตรายได้ เสร็จแล้วก็เครดิตด้วยกำไรขาดทุน เอาไปเพิ่มไว้ในกำไรขาดทุนจำนวน 4,000 บาท ตามตัวอย่างเลยนะคะ ตามแบบฟอร์มขั้นตอนของเขาเลย อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการปิดบัญชีรายได้เข้ากำไรขาดทุนนะคะ หัวข้อที่ 3 จะเป็นการปิดบัญชีของกิจการซื้อขายสินค้า การบันทึกบัญชีรายการปิดบัญชีณวันสิ้นงวด มี 2 วิธีนะคะ คือ 1. การบันทึกรายการปิดบัญชีโดยไม่ผ่านต้นทุนขายกับ 2. การบันทึกรายการปิดบัญชีโดยผ่านต้นทุนขายนะคะ การบันทึกรายการปิดบัญชีโดยไม่ผ่านต้นทุนสินค้านะคะ ขั้นตอนในการปิดบัญชีจะมีกันอยู่ 4 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 โอนปิดบัญชีด้านเครดิต ในช่องงบกำไรขาดทุน เข้าบัญชีสรุปผลกำไรขาดทุน บัญชีทางด้านเครดิตก็จะเกี่ยวกับการขายสินค้านะคะ ก็จะมีเดบิต ขายสินค้า แล้วก็เดบิตส่งคืนสินค้าและส่วนลด ส่วนลดรับสินค้าคงเหลือปลายงวด รายได้ประเภทอื่นๆ เข้าบัญชีสรุปผลกำไรขาดทุนก็คือเครดิตด้วยสรุปผลกำไรขาดทุนนั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่ 2 โอนปิดบัญชีด้านเดบิต ในช่องงบกำไรขาดทุน เข้าบัญชีสรุปผลกำไรขาดทุน บัญชีด้านเดบิตก็จะเป็นบัญชีค่าใช้จ่ายบัญชีซื้อสินค้า ก็มาดูเลยนะคะ เราจะเดบิตด้วยสรุปผลกำไรขาดทุน แล้วก็เครดิตด้วยซื้อสินค้า รับคืนสินค้า ส่วนลดจ่าย ค่าขนส่งเข้า ค่าใช้จ่ายประเภทอื่นๆ แล้วก็สินค้าคงเหลือต้นงวดนะคะ ต่อไปเป็นหัวข้อที่ 3 โอนปิดบัญชีสรุปผลกำไรขาดทุน เข้าบัญชีทุน กรณีที่เป็นกำไรนะคะ เราก็จะเดบิตด้วยสรุปผลกำไรขาดทุน แล้วก็เครดิตด้วยทุน เพราะว่าเรามีกำไรเพิ่มทำให้ทุนเพิ่มนะคะ กรณีขาดทุน เราจะเดบิตด้วยบัญชีทุน แล้วก็เครดิตด้วยสรุปผลกำไรขาดทุน นั่นก็คือทำให้ทุนลด ทุนลดก็อยู่ทางด้านเดบิตนะคะ ขั้นตอนที่ 4 โอนปิดบัญชีถอนใช้ส่วนตัวเข้าบัญชีทุน เหมือนเดิมเลย ถอนใช้ส่วนตัวทำให้ทุนลด ทุนลดทางด้านเดบิต แล้วก็เครดิตด้วยถอนใช้ส่วนตัวนะคะ อันนี้จะเป็นกรณีที่บันทึกบัญชีแบบไม่ผ่านต้นทุนขายนะคะ หัวข้อที่ 2 นะคะ การบันทึกรายการปิดบัญชีโดยผ่านต้นทุนขายสินค้านะคะ ขั้นตอนที่ 1 โอนปิดบัญชีเกี่ยวกับต้นทุนขายสินค้าที่มียอดทางด้านเดบิต เข้าบัญชีต้นทุนขายสินค้า โดยการเดบิตด้วยต้นทุนขายสินค้า นี่นะคะ เดบิตต้นทุนขายสินค้า แล้วก็เครดิตด้วยสินค้าคงเหลือต้นงวด ซื้อสินค้า ค่าขนส่งเข้านะคะ ขั้นตอนที่ 2 บันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวด และโอนปิดบัญชีเกี่ยวกับต้นทุนขายที่มียอดทางด้านเครดิต เข้าบัญชีต้นทุนขายสินค้า นี่นะคะ เราก็จะเครดิตต้นทุนขายสินค้าเลย แล้วก็เดบิตด้วยรายการส่งรายการสินค้าคงเหลือปลายงวด ส่งคืนและจำนวนที่ได้ลด แล้วก็ส่วนลดรับนะคะ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ค่าใช้จ่ายลดนะคะ ตัวนี้ ขั้นตอนที่ 3 โอนปิดบัญชีรายได้เข้าบัญชีสรุปผลกำไรขาดทุน รายได้นะคะ ปกติเราบันทึกบัญชีรายได้ก็จะอยู่ทางด้านเครดิต อันนี้เราปิดบัญชีเขาเราเอาเขามาไว้ทางด้านเดบิตนะคะ จะเป็นขายสินค้าแล้วก็รายได้ประเภทอื่นๆเลย แล้วก็เครดิตด้วยกำไรขาดทุนนะคะ ขั้นตอนที่ 4 โอนปิดบัญชีต้นทุนขายสินค้า ก็คือเอาขั้นตอนที่ 1 กับขั้นตอนที่ 2 บัญชีรับคืน บัญชีส่วนลดจ่าย และบัญชีค่าใช้จ่าย เข้าบัญชีสรุปผลกำไรขาดทุนนะคะ โดยการที่เราเดบิต สรุปผลกำไรขาดทุน แล้วก็เครดิตด้วยต้นทุนขายสินค้า รับคืนสินค้า ส่วนลดจ่าย ค่าขนส่งเข้า ค่าเช่าเงินเดือน ก็คือค่าใช้จ่ายอื่นๆทั่วไปเลยนะคะ ที่ในกิจการเรามี ขั้นตอนที่ 5 โอนปิดบัญชี สรุปผลกำไรขาดทุนเข้าบัญชีทุนนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิมเลย เข้าบัญชีทุน กรณีมีผลกำไร เราก็จะเดบิต สรุปผลกำไรขาดทุน แล้วก็เครดิตบัญชีทุนนะคะ ทุนเพิ่ม กรณีขาดทุน ก็จะเดบิตด้วยบัญชีทุน ทุนลด แล้วก็เครดิตด้วยสรุปผลกำไรขาดทุนนะคะ ขั้นตอนที่ 6 ขั้นตอนสุดท้าย โอนปิดบัญชีถอนใช้ส่วนตัวเข้าบัญชีทุนนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เดบิตทุน เครดิตถอนใช้ส่วนตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่บันทึกรายการปิดบัญชีโดยผ่านต้นทุนขายนะคะ ข้อแตกต่างเขาก็จะเป็นด้านบนนะคะ ว่ามันจะปิดเข้าต้นทุนขายก่อน ไม่ได้ปิดเข้ากำไรสรุปผลกำไรขาดทุนเลยนะคะตัวอย่างนะคะ โจทย์ก็จะให้งบทดลองเรามา แล้วก็มีหมายเหตุนิดนึงด้านล่างนะคะว่ามีสินค้าคงเหลือปลายงวดเท่านี้นะคะ เราจะมาบันทึกสมุดรายวันทั่วไปแบบไม่ผ่านต้นทุนขายนะคะ โดยการบันทึกบัญชีขั้นตอนที่ 1 ก็คือ บันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวดและโอนปิดบัญชีรายได้และบัญชีที่เกี่ยวข้องเข้าบัญชีสรุปผลกำไรขาดทุนนะคะ นั่นก็คือนำยอดรายได้ที่อยู่ฝั่งเครดิต เอามาปิดยอดเข้ากำไรขาดทุน เราจะล้างเขาโดยการเอาเขามาไว้ด้านเดบิตนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ 1 ตัวที่ 1 เป็นขายสินค้า ยอดเงิน 650,000 นี่ค่ะ ขายสินค้า 650,000 ทางด้านเครดิต แล้วก็มาปิดเขาโดยนำไปไว้ด้านเดบิตนะคะ แล้วก็ต่อไปเป็นส่งคืน 4,000 ส่งคืน 4,000 นี่ค่ะ ส่งคืนสินค้า นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นต่อไปจะเป็นส่วนลดรับ 1,500 นะคะ ยอดเขาจะอยู่ทางด้านเครดิตนะคะ เวลาเราปิดบัญชีเราจะนำมาไว้ฝั่งเดบิตนะคะ เพื่อให้ยอดเขาเป็นศูนย์ แล้วก็นำผลยอดของเขาไปใส่ในกำไรขาดทุน ตัวนี้เป็นสินค้าคงเหลือปลายงวดนะคะ 15,000 รายได้เบ็ดเตล็ด 300 นี่ค่ะ รายได้เบ็ดเตล็ด อยู่ทางด้านเครดิต เอามาไว้เดบิตนะคะ แล้วก็รวมยอดกันทั้งหมดเสร็จแล้วเราก็จะเครดิตด้วยกำไรขาดทุนนะคะ จะได้เท่ากับยอดนี้ค่ะ ต่อไปเป็นการโอนปิดบัญชีค่าใช้จ่ายเข้าบัญชีกำไรขาดทุนนะคะ ค่าใช้จ่ายก็จะเป็นบัญชีที่มียอดคงเหลืออยู่ทางด้านเดบิตอะค่ะ เราก็จะปิดเขาโดยการนำยอดมาไว้ทางด้านเครดิต เพื่อให้ยอดเท่ากับศูนย์แล้วก็เดบิตด้วยกำไรขาดทุนนะคะ กำไรขาดทุนจะได้เท่ากับยอดพวกนี้รวมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าซื้อสินค้าตัวที่ 1 ซื้อสินค้า ซื้อสินค้าเดบิต 210,000 ค่าขนส่งเข้า 2,500 รับคืนสินค้า 4,200 ส่วนลดจ่าย 1,000 ค่ะ ค่าขนส่งออก 1,400 ค่าโฆษณา 5,250 ค่าเช่า 3,000 เงินเดือน 12,000 แล้วก็มีสินค้าคงเหลือต้นงวดด้วยนี่นะคะ สินค้าคงเหลือต้นงวด นี่ค่ะ ก็จะนำยอดที่อยู่ทางด้านเดบิต มาปิดโดยการนำไปไว้ทางด้านเครดิตนะคะ แล้วก็เดบิตด้วยกำไรขาดทุนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะโอนปิดบัญชีกำไรขาดทุนเข้าบัญชีทุนค่ะ โดยการนำยอดเดบิต เดบิตและเครดิตของกำไรขาดทุนเนี่ยค่ะ มาหักลบกันกำไรขาดทุนตัวนี้นะคะ ตั้งแล้วก็เดบิต แล้วก็ลบด้วยกำไรขาดทุนทางด้านเครดิตนะคะ ผลต่างอยู่ทางด้าน เครดิตนะคะ เท่ากับว่า กำไร รายได้มากกว่าค่าใช้จ่ายนะคะ ผลต่างจะอยู่ทางด้าน เครดิต เราก็จะนำกำไรขาดทุนมาใส่ไว้ทางด้านเดบิต เพื่อที่จะให้กำไรขาดทุน2ตัวนี้บวกกันแล้วเท่ากับยอดนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเข้าบัญชีทุนโดยการเครดิตบัญชีทุนนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีรายการถอนใช้ส่วนตัวด้วย ถอนใช้ส่วนตัวนี่ค่ะ ถอนใช้ส่วนตัว 3,000 บาท เราก็จะปิดถอนใช้ส่วนตัวเข้าบัญชีทุนเหมือนเดิมเลยค่ะ ทุนลดไป 3,000 เพราะว่าเขาถอนไปใช้ส่วนตัว แล้วก็เครดิตด้วยถอนใช้ส่วนตัว 3,000 บาทนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรณีไม่ผ่านต้นทุนขายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต่อไปจะเป็นกรณีผ่านต้นทุนขายนะคะ เป็นตัวอย่างนิดนึงนะคะ ตัวอย่างเฉพาะตอนผ่านต้นทุนเลยเนาะ จะเป็นการบันทึกต้นทุนขายโดยการ โอนปิดบัญชีเกี่ยวกับต้นทุนขายที่มียอดทางด้านเดบิตนะคะ ยอดที่เกี่ยวกับต้นทุนขายทางด้านเดบิต เวลาเราปิดเราก็จะปิดเข้ามาไว้ทางด้านเครดิตนะคะ แล้วก็เดบิตด้วยต้นทุนขาย นี่เลยเราเดบิตด้วยต้นทุนขาย นี่เรามาดูกันนะคะว่าเขาปิดตัวไหนบ้าง เขาปิดสินค้าคงเหลือต้นงวด สินค้าคงเหลือต้นงวดนี่ค่ะ 20,000 บาท ก็คือเรามีสินค้าคงเหลืออยู่ต้นงวดที่ยัง ไม่ได้ผลิตหรือผลิตไม่เสร็จ เสร็จแล้วเราก็ซื้อสินค้าเพิ่มมาอีก ซื้อสินค้า นี่ค่ะ เพิ่มมาอีก 210,000 บาท เสร็จแล้วตอนซื้อสินค้ามันมีค่าขนส่งด้วย ค่าขนส่งก็ต้องรวมในต้นทุนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำยอด 3 ยอดนี้มาบวกกัน จะได้เท่ากับยอดต้นทุนของสินค้าทั้งหมดนะคะ ต่อไปจะเป็นการบันทึกสินค้าคงเหลือปลายงวดแล้วก็โอนปิดเกี่ยวกับต้นทุนนะคะ เราก็จะนำรายการที่อยู่ทางด้านเครดิตมาปิดเข้าโดยการนำมาไว้ทางด้านเดบิตนะคะ สินค้าคงเหลือปลายงวด 15,000 นี่ค่ะ แล้วก็มีส่งคืนสินค้า 4,000 แล้วก็ส่วนลดอีก 1,500 ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เครดิตด้วยต้นทุนขายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการปิดบัญชีต้นทุนขายนะคะ ส่วนรายการอื่นก็จะปิดบัญชีเหมือนรายการเมื่อกี้เลยที่ไม่ผ่านต้นทุนขายใช้รายการเหมือนกันนะคะ มีเพิ่มเติมมาก็เป็นการปิดต้นทุนนี่แหละค่ะ การปิดบัญชีถาวรหรือบัญชีแท้ในบัญชีแยกประเภทนะคะ เป็นการปิดบัญชีถาวรหรือบัญชีแท้ การปิดบัญชียอดคงเหลือในวันสิ้นงวดบัญชี โดยจะปิดบัญชีสินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของเจ้าของ วันที่เริ่มต้นบัญชีใหม่จะนำยอดคงเหลือไปดำเนินงานในงวดบัญชีถัดไป โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. รวบรวมยอดทางด้านเดบิตและเครดิตของแต่ละบัญชี บัญชีใดมียอดรวมเพียงด้านเดียวก็ให้ใช้ยอดนั้นได้เลยนะคะ 2. บัญชีที่มียอดรวมทั้งด้านเดบิตและเครดิต ให้นำยอด2ยอดมาหักล้างกัน ถ้ายอดรวมด้านเดบิตมากกว่าผลต่างจะอยู่ทางด้านเดบิต และเราจะเรียกว่ายอดคงเหลือเดบิต แต่ถ้ายอดรวมทางด้านเครดิตมากกว่า ผลต่างจะอยู่ทางด้านเครดิต เราจะเรียกว่ายอดคงเหลือเครดิตนะคะ 3. นำยอดคงเหลือมาเขียนในบัญชีแยกประเภท ช่องจำนวนเงินที่ไม่มียอดรวม หรือด้านที่ยอดรวมน้อยกว่า เขียนช่องปกติเลยนะคะ วันเดือนปี แล้วก็เขียนในบัญชีรายการบัญชีว่ายอดยกไปนะคะ แล้วก็ทำเครื่องหมายติ๊กถูกหน้าช่องยอดบัญชีด้วยนะคะ 4. ยอดรวมทั้งสองด้านต้องเท่ากันนะคะ โดยให้เขียนอยู่ในบรรทัดเดียวกันด้วย 5. เขียนวันเดือนปี ต้นงวดบัญชีตรงข้ามกับคำว่ายอดยกไป เราให้เขียนว่ายอดยกมาในช่องรายการ และนำยอดคงเหลือมาเขียนในช่องจำนวนเงินให้เท่ากับยอดยกไปนะคะ แล้วก็ทำเครื่องหมายถูกในหน้าช่องหน้าบัญชีเหมือนเดิมเลยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของแยกประเภทนะคะ ก็จะมีเนี่ยค่ะยอดยกมาของวันที่1ธันวา ยอดยกมา1ธันวา มีสมุดจ่ายเงินจ่ายไปทั้งหมด 19,950 แล้วก็มีในสมุดในวันรับเงินมา 80,000 เสร็จแล้วรวมกันกับยอดยกมามีเงินสดอยู่ 15,000 บวกมาอีก 80,000 ก็เป็น 95,000 เสร็จแล้วจ่ายไปทั้งหมดแค่ 19,000 950 เราก็จะมาเขียนยอดยกไปตรงนี้นะคะ เราเอายอด 95,000 ลบยอด 19,950 เสร็จแล้วจะได้เท่ากับ 75,050 บาท เราก็มาเขียนเป็นยอดยกไป ติ๊กเครื่องหมายถูกหน้าช่องบัญชีหน้าบัญชี เสร็จแล้วให้เขียนยอดคงเหลือที่เท่ากัน อยู่ในบรรทัดเดียวกัน ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่ยอดยกไปโดยการเขียน 1 มกราคมคือปีถัดไป ใส่รายการว่ายอดยกมาจากยอดนี้นะคะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินจากยอดนี้เลย นี่ค่ะเป็นตัวอย่างบัญชีเงินสดแล้วก็บัญชีเงินฝากนะคะหัวข้อสุดท้ายนะคะ งบทดลองหลังปิดบัญชี เมื่อทำการปิดบัญชีและหายอดคงเหลือยอดยกไปแล้ว เพื่อพิสูจน์ความถูกต้องของการบันทึกรายการปิดบัญชีตามหลักบัญชีคู่นะคะ จะต้องจัดทำงบทดลองหลังปิดบัญชี ในงบทดลองหลังปิดบัญชีจะมีเฉพาะรายการสินทรัพย์ หนี้สิน และส่วนของเจ้าของเท่านั้นนะคะอันนี้จะเป็นหน้าตาตัวอย่างงบทดลองหลังปิดบัญชีนะคะ งบทดลองหลังปิดบัญชีก็คืองบนี้จะปรากฏก็ต่อเมื่อเราทำการปิดบัญชีในสมุดรายวันแล้ว เสร็จแล้ว บันทึกรายการแยกประเภทแล้ว ปิดสมุดบัญชีรายวันแล้วนะคะ แล้วก็แยกประเภทแล้ว เสร็จแล้วนำยอดคงเหลือจากแยกประเภทมากรอกในงบทดลองหลังปิดบัญชีอันนี้ค่ะ เพื่อตรวจสอบยอดดูว่าฝั่งเดบิตกับเครดิตเท่ากันไหม ตามหลักเลยนะคะ สินทรัพย์หนี้สินทุนรวมกันแล้วเท่ากันไหมนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าตาตัวอย่างเนาะว่าหลังจากปิดบัญชีในสมุดรายวันแล้ว แยกประเภทแล้ว แล้วก็มีงบทดลองอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็สำหรับบทนี้หน่วยที่ 6 ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเรียนกันทั้งหมด 5 หัวข้อนะคะ มีความหมายของการปิดบัญชี การปิดบัญชีกิจการให้บริการ การปิดบัญชีกิจการซื้อขาย การปิดบัญชีถาวรหรือบัญชีแท้ แล้วก็งบทดลองหลังปิดบัญชีนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วนะคะ บทนี้ก็สวัสดีค่ะ